อะไรดี พี่เล่นอะไรดี
เล่นเอ็ดการ์เลย
เอ็ดก้า อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้
ยะ
เออ อันนี้ก็ได้
เออ
อันนี้ก็ได้ แล้วดูสองคนนั้นดิ
อุ๊ยเขา
เขามาเป็นคู่ เราก็อย่าไปน้อยหน้า
อืม
อืมพี่เกิด
เราไม่เต็มมาตั้งนานแล้ว
ถ้าจะให้ให้เรากลับไปเต็มมันคงไม่เต็มหรอก พี่เกิดโบสถ์
เกิดพรมแดง
โอเค ในโบสถ์มีห้องวีเด้อ
บทใหญ่บทเล็ก
โบสถ์ใจจ้าโอ๊ย กระเทีย มันไปไหนไม่รู้อะ
โอเค
โอ้โห เสียงรถ
เด็กแว้นเยอะ
เออ เด็กแว้นเยอะ
นั่นไงเด็กแว้น
ช่วงนี้เด็กแว้นเยอะ ก็เยอะจริงไม่เถียง
คนนู้นก็แว้น
คนไหน
คนนู้นน่ะ คนที่ตีเซอร์คนนั้นน่ะ
อ๋อ คนนี้ก็แว้นใช่เปล่าวิคนอื่นเขานั่งรถแบบมอเตอร์ไซค์แว้นนะแบบอย่างเท่
โอ้
อันนี้ก็แบบเท่ไปอีกแบบว่านั่งวีลแชร์แว้นนะ ปีหน้าก็แหงปีแล้วสินะ
ใช่
หมายถึงพี่หรือหมายถึงเนื้อ
หมายถึงพี่
อย่าเอาความจริงมาพูดเลย
หลุมอยู่ตรงนี้ตรงนี้แหละเออตรงนี้
ตรงนี้แล้วตรงไหน
ตรงตรงตรงนี้อ๋อ ตรงนี้
ตรงไหน อะไรนะ
โอ้ย
แป๊บนึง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 พี่กระตุก อาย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 าเยยอะไรเลไปวิ่ง
ไป
<laughs> รอดีวิ่งอะไร รอแล้วเหี้ยเลย
ตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้ โอ้
เอา
<laughs> ป่านนี้
ไม่ต้องเดี๋ยวฮิวอีก
อืมโอเค
โอ้โห
มา โอ้โห มาร์คซะขนาดนี้ แดงเลยนะพี่ ลุกก่อนลูกเอ้ย
อื
ลุกแล้ววิ่งก่อน
ม
<laughs> ลูกติดเซี่ยวอีกแล้ว
ย้วย
พี่หิวเซี่ยวไม่ได้อะเสียดายวะ
เขาไหวไหม
เขาไม่น่าไหว เชื่อพี่ว่าไม่ไหว คนตรงนู้นอะไม่ไหว
โอ้
เนื้อ เนื้อ ไอเนื้อ
ทำไมฉันไม่ยิ้มตั้งแต่นั้น ทีลองกับตัวเองมากเลย
เองมานี่เองมานี่
ระวังตัวทองนะ
ตัวทองไม่ขึ้นหรอกลูก
แน่ใจ พี่
ลูก อย่ามาทำฉัน ปล่อยน้องฉันด้วย อยู่แถวนี้ว่าอยู่แถวนี้
น้องบอกแล้วว่าระวังตัวทอง